กันครับพี่น้องวันนี้จะทำการ ทำไข่ดาวแบบไม่ซ้ำใคร เราจะทำเราจะทำตามชื่อช่องเลยนะครับผม ป้าเดียวไข่ดาว ไข่ดาวแล้วเราต้องมีตู้เย็น ตู้เย็นจะเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่เปิดเปิดเองก็ได้วะ อ๋อลืมไปไข่ไม่ได้อยู่ในนี้ไข่อยู่ข้างนอก มันกูได้กินแกล็บ จริงๆไข่ เราจะไม่ทำไข่ดาวกันนะครับพี่น้องเราทำไข่เจียวกันไงล่ะไม่ทำไข่ใช่ไหมล่ะ ไม่ทำไข่จริงๆ เช่าตรงนี้ นี่น้ำมันถ้าที่มีน้ำมันอยู่ แต่ทำไมไม่อ้วนนะครับไม่อ้วนเพราะว่าลดน้ำหนักอยู่ ก็นั่นแหละ ที่บอกและสำคัญ ใส่น้ำมันแค่นี้แหละ ดอกไข่ มันยากนะทุกคนที่ใช้มือเดียวเนี่ย อ๋อไข่หล่น แป๊บนึงนะพี่น้องรู้สึกว่าไข่แตก พอเราได้แล้วเราจะไปเอารสดีกันนะพี่น้อง รสดีนะพี่น้องรสดี แต่ไม่ใช่รสแต่ไม่ใช่แค่รสดีอย่างเดียวครับเราจะทำการมาแบบ เราจะเอานี่เลยครับ แซ่บแน่นอน ผงมาม่า เฮ้อ แล้วเราก็เอาน้ำปลามาครับพี่น้อง แล้วก็คน คนจนกว่าจะได้นะคนจนกว่าจะได้เลย หิวข้นมากเลยครับพี่น้อง มันลง แบบเร็วสุดๆเลย แต่ว่าจะมีฟอง แล้วเราก็ได้แล้วแล้วเราทำการเปิดน้ำมัน เปิดละ แกะแกะกันนี่โอเคมีสีเขียวน่ารับประทาน แล้วก็เทไปเลยนะผมไม่ต้องกลัว คือความจริงมันต้องเทก่อนตอนที่น้ำมันกำลังร้อนใช่ไหมแต่ผมเทก่อนที่น้ำมันจะร้อน คนเลยเหรอ ไข่ดาวมันจะได้ไม่ต้องไข่แดงของเรา มันจะได้ใหญ่ยังไงล่ะ เห็นไหมครับ ทำ เอางี้ครับ วนไปมันมาหลายๆรอบนะครับ แล้วเราก็จะได้ไข่เจียว แล้วเราจะได้ไข่เจียวแบบน่ากินขนาดนี้ กับข้าว แล้วก็ไข่เจียว ที่กำลังทอดด้วยความเร็วสูง ไม่ไง ไม่ไงไม่ อ้า เราได้แบบพร้อมเสิร์ฟเลย มากินไข่เจียวผัดผงมาม่าเลยนะครับเป็นนี่เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งนะครับผม โอ้ย ที่เขาครัวมา เหือยังร้อนเลยครับ เออ ฮ่า เฮ็ดชิบหายเลยแน่นอน ความแรกนะครับ มันก็ไม่แย่นะครับผมมันอร่อยด้วยอ่ะ มันแบบความเผ็ดกับน้ำปลาที่มันผสมกันเนี่ย ความเป็นความเผ็ดมันเข้ากันดีมากครับแล้วยิ่งเอาข้าวสวยสวยมาเนี่ยมาใส่เนี่ย มันยิ่งเป็นรสชาติที่แบบว่า perfect มากเลยครับ เรากินได้หมดชามเลย ถึงมันจะเริ่มหนักเลยนะ อืม ให้ผมถามว่าพี่ไปบุ๊กเมื่อไหร่จะทำก็ ห้ามน้อยแต่ส่วนวิดีโอปัญหานะครับผมผมก็การทำสับ เคยทำให้เสร็จอยู่นะครับผมโอ้ยหล่นหล่น เคยตอนนี้ผมตามหาตากล้องมานานแล้วแต่ไม่มีอ่ะ แต่ผมอยากมีตากล้องประจำตัว กินต่อครับกินต่อ ใกล้หมดแล้วนะครับแซ่บมาก ที่จะบอกผมไม่ได้กั้นใจจริงครับตอนนี้ข้าวมันอร่อยจริงๆครับข้าวเจียวมันแซ่บมาก มันมันลาบเลยครับ อยากได้รสไหนก็ซื้อเอาเองนะครับสมมติคุณอยากได้รสต้มยำกุ้งไม่ก็รสหมูสับคุณก็ไปซื้อมาแล้วก็ใส่ไข่เจียว มันทำให้ไข่เจียวของคุณนั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป Very good. มันเป็นน้ำมันนะครับน้ำมัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้วูบยาวโฮ